สวมชุดกันไฟ ใส่หน้ากาก แบกถังออกซิเจน แล้ววิ่งไปข้างหน้า ลากหุ่นหนัก 70 กิโลกรัม นี่คือการจำลองกู้ภัยดับเพลิง เพียงแค่สวมชุดดับเพลิงก็เคลื่อนไหวยากแล้ว ยังต้องลากหุ่นหนักเท่ากับผู้ใหญ่ด้วย เร่งไปให้ถึงจุดปลอดภัยโดยเร็วที่สุด ทุกคนต่างทุ่มสุดกำลัง มีผู้แข่งขันเกือบ 100 คน นี่คือขั้นตอนการสอบเลื่อนเป็นหัวหน้ากลุ่มของสถานีดับเพลิงนครไทจง การทดสอบ 2 วันรวมหลายรายการ วิ่งระยะยาว วิ่งไปกลับ ยกดัมเบล และเดินยกตุ้มน้ำหนัก เป็นการทดสอบความแข็งแกร่งของร่างกาย ผู้สมัครสอบคนหนึ่งบอกว่าครั้งที่แล้วสอบไม่ผ่าน
从上次落选到现在都在准备。
จึงเตรียมตัวเรื่อยมา นี่เป็นการสอบครั้งที่ 3 แล้ว
对对，这是我第三次参加甄选。
อีกคนหนึ่งบอกว่า
是健力选手，所以我的
ผมเป็นนักเพาะกาย ปกติจะฝึกความแข็งแรงกล้ามเนื้อและการออกแรง
平常训练项目都着重于肌力跟爆发力的项目。
ส่วนที่ยากในครั้งนี้คือการวิ่งเพราะกล้ามเนื้อของผมค่อนข้างอ่อนแอ
像这次对我来讲比较困难的部分就是跑步的部分，因为我的肌耐力会相对的比较薄弱。
สถานีดับเพลิงนครไทจง เปิดรับสมัครเลื่อนขั้นเป็นหัวหน้ากลุ่ม 20 คน มีผู้สมัครสอบ 99 คน อัตราการสอบผ่านเท่ากับ 20% คัดเลือกผู้แข็งแกร่งอดทนที่สุด รับภาระหนักหน่วงในยามเกิดภัยพิบัติได้ แสงชัย กิตติภูมิวงศ์ RTI ไต้หวัน